สวัสดีครับสวัสด
สวัสดีจ้า
ี FC บ่าวนอนนาสุขุสุคนนะครับผมผู้ขอกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อไลฟ์สดครั้งที่51นะครับเนาะเขาก็มาไลฟ์นอกสถานที่คือเก่าและก็พิเศษสุดก็คือเป็นวันเกิดน้องพลอยนำนะครับมื้อนี้ก็มื้อนี้พาเพิ่นไปเลี้ยงมานำแล้วก็มื้อนี้มีของพิเศษจาก FC นะครับเนาะ ฝากมาให้
แม่หน่อย
จากแม่หน่อย
ฝากแม่ให้
จากแม่หน่อยน้ำปั่นนะครับเนาะ
ฝากแม่ให้ยายต้อยแล้วก็แม่เตี้ย
ฝาก แม่ต้อยแม่เตี้ยนะครับเนาะ กะเพิ่นกะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพลอยเอาไปให้
เพิ่นก็อยู่ในงานแหละครับตอนนี้ปะเฮาหาไป
ไป โอ้ยอย่าดมไป
ดูแม่
อย่าดมน้องแม่ เอามา เอาไว้
หนูเห็นมันอยู่ในเนี้ย
เออไปกินบุฟเฟ่ต์มาอร่อยไหมคะ
ใช่ค่ะอิ่มแองแต้งเลยค่ะ
ขอบคุณแม่หน่อยก่อนเดี๋ยวจอดก่อน ขอบ
ขอบคุณแม่หน่อยนะคะที่ ส่งเงินมาให้น้องพลอย 1,000 บาทนะคะแล้วก็แม่อะไรนะ
แม่วิ
แม่หวี500 บาทขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วน้องพลอยก็เอาเงินนั้นไปเลี้ยง บุฟเฟ่หมูกระทะจ้า
<laughs> ขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณแม่วินะคะมากๆค่ะแล้วก็มีของขวัญ
ขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณแม่หน่อยแล้วก็แม่วีนะคะ
แล้วก็มีของขวัญวันเกิดมาให้น้องด้วย เป็นขนมมี
แม่หน่อยก็ส่งขนมมาให้แบบไรเลย
กระเป๋าให้แม่ด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังกินข้าวจุดจุดจุด
ดูผู้บ่าว
เอา
อืม
ไปบอกแม่เจ๊ต่อย
ของฝาก
ดีทอก
ลูกเด้อลูกเด้อ
<laughs>
ขันบ่ลูกบ่ได้เด้อของนั่นน่ะ
อะไรคะอะไรคะ
อันนี้เจ๊ต้อยค่ะ
ค่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง
อันมางานมาเด้อพี่น้องมากินตำบักฮุง
<laughs> ไม่กินตับกะฮุงมันวะ
บ่เอิ้นอยากได้เอิ้นนี่ตำแต่ตำบักฮุง
แม่ต้อย
ได้อะไรคะ
อันนี้ของแม่ต้อยครับเปิดดู
เออเห็นมันเถือกด้วยนะ
<laughs>
แม่เตี้ย
วัดเสียนี่เลย
อันนี้แม่ต้อยก็ถูกแล้ว
เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะคะ
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งไม่
อีห อีหยัง อีหยัง เปิดเบิ่งแล้วมาแล้ว อ้าวมาโชว์มาโชว์อ่านเบิ่งซื้อเด้ออ่านเบิ่งซื้อ อันนี้ของแม่ต้อยนะคะ จากแม่หน่อย
แม่หน่อย
จากแม่หน่อยน้ำปั่น
โอ้
เพิ่นฝากมาให้
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
เพิ่นฝากมากองเดียว มากองเบานอนหน้าเพิ่นก็เลยบอกว่าฝากมาให้แม่ต้อยกับแม่เตี้ยนำอันนั้นให้แม่เตี้ยค่ะ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง <laughs> แม่ต้อยกับแม่เตี้ย
สวย
ชอบบอชอบบอโอ้ย <laughs> นั่นอะไรงามบอ
งามค่ะงามขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอให้
แม่หน่อยน้ำปั่นเพิ่นซื้อมาให้ คุณละใบ
ขอให้
ไปเบิ้งเบิดแล้ว
ลา
ของใหม่ของใหม่
แม่ต้อยก็ขอบคุณผ่านช่องของ ช่องแม่เพชรมันบ่
บ่าวนอนนาจ้ะ
ผ่าน ฝากผ่านช่องบ้านน้องนาแล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาให้ยังทั้งนั้นวะ
ขอบคุณกระเป๋าสวยๆค่ะ สิพายให้ตลอดสิถือให้ตลอด
จ้ะ ถือไพ่ตลอดเด้อ
ไปงานก็สิถือให้ตลอดค่ะโอ้ยงามค่ะงาม
แม่หน่อย แม่หน่อยน้ำปั่น เออ หาเงินมาใส่บาทมันหมาน
ขอบคุณค่ะขอให้ เจริญรุ่งเรืองขอให้ร่ำร่ำรวยๆขายของก็ให้ปังๆด้วยค่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะจ้า ถูกหวยรวยเบอร์หลายๆนะจ้า
ขอบคุณมากเลย
สวยไหมชอบไหมชอบไหม
สวยค่ะ
น่า
ถูกสีค่ะ
ถือสีบอกเออเพื่อเลือกสีมาให้
ผู้นี้ก็ชอบสีนี่
อ่า
แม่ต้อยมันชอบสีอ่อนๆแนวนี่
เออ ใคร
ถูกใจอยู่ค่ะ
ก็ได้สีกลม
ถูกใจหลายๆขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ไปเลย เอาดีใจหลาย <laughs> มื้อนี้ก็มาเบิงไลฟ์สดมาให้กำลังใจทีมงานนำเนาะค่ะ ก็เลยมา เอาให้พอดีแต่ฮู้ว่าแม่ต้อยกับแม่เตี้ยมางานล่ะก็เลยเอามาให้อยู่นี่ อ่ะให้ว่า
บ่เคยได้ของจาก FC แบบนี้
เรียนบอขอบคุณแม่หน่อยมากๆนะคะ
ดีใจค่ะ ดีใจหลายดีใจแห้งๆค่ะ
แม่ต้อยกับแม่เตี้ยดีใจมากๆเลย เออเพิ่นก็ฝากมาให้ ให้แม่ดมน้ำใบหนึ่ง
จ้า
นุ่มแบงให้แม่ดมน้ำใบหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจค่ะ
สวย ให้มันหมาให้เงินเต็มกระเป๋าแล้วบ้าเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศในงานอีกเรื่องนึงให้ FC เบิ่งเนาะค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
เอากระเป๋ามาฝากเพิ่น บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ ตอนนี้กับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มื้อนี้แขกรับเชิญเท่ากันหน่อย บรรยากาศเวทีเขานะครับเนาะบรรยากาศเวทีมื้อนี้ก็ ไลฟ์สดครั้งที่51นะครับผมไลฟ์สดครั้งที่51ก็อันนี้ก็เป็นมาลัยนะครับ เป็นมาลัย รอบที่51นะครับเป็นมาลัยรอบที่51ก็หนาแน่นคือเก่าครับ แล้ว ก็มีนางพญาเพิ่นก็ดังประจำการคือเก่าครับ ผู้งามกว่าหมู่หรอครับในไอ้องค์กรนาริตะ ตั้งแต่มีขนตางามขึ้นนะครับ <laughs> มือคีย์บอร์ดก็กลับมาประจำการนะครับเนาะตอนนี้ก็พักกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะครับเนาะบรรยากาศ ตอนนี้ทีมงานเนาะก็พักกินข้าวกินน้ำอยู่บอสก็แต่งตนแต่งตัวแต่งหน้าอยู่เนาะครับเนาะ บรรยากาศต่างๆรอบๆคอนวอย ก็พักผ่อนอยู่เนาะครับตอนนี้แล้วก็ทีมแดนเซอร์ก็พักกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเนาะ ก็สิซ้อมอีกรอบนึง ก็นี่เนาะครับพี่น้องก็เป็น น้ำจิตน้ำใจจากแม่หน่อยน้ำปันเนาะครับเนาะก็เอามาให้แม่เตี้ยเรียบร้อยแล้วนี่ก็ซื้ออันนี้ผู้สำคัญของหมู่เนี่ยนาที นี่ขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณแม่วี
ขอบคุณแล้ว
ที่ นะนี่ก็ขอบคุณอีกเนาะขอบคุณอีกเนาะ
ขอบคุณแม่หน่อยและก็แม่วิด้วยนะคะ
สำหรับ
คลิปนี้
บุฟเฟ่
เหรอ
สำหรับบุฟเฟ่แล้วก็
อิ่มท้องกันครอบครัวเลย
ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณอีกรอบนึงนะสำหรับ กระเป๋าสวยๆนะครับให้แม่เตี่ยแม่ต้อยนะครับจากแม่น้อยนำปั่นนะครับเนาะเป็นมากหลายครับดีใจหลายนะครับแล้วก็มา ถือถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ้งรอบๆก่อนไลฟ์สดนะครับเนาะก็จังไดก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนิดก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ